จากปัญหาในปัจจุบันที่โลกกำลังเผชิญกับสภาวะโลกร้อน ซึ่งมีสาเหตุหนึ่งมาจากการใช้พลาสติก ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ จึงต้องกำจัดโดยการเผาทำลาย ส่งผลให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และอีกปัญหาที่พบบ่อยคือ ปัญหาน้ำเน่าเสียจากจำนวนพืชน้ำที่หนาแน่น ทำให้ออกซิเจนไม่สามารถซึมผ่านลงไปในน้ำได้ จากปัญหาเหล่านี้เองจึงได้เกิดเป็นโครงงานโฟมธรรมชาติ โดยทดลองจากพืชน้ำสามชนิด ได้แก่ ผักตบชวา ต้นจอก และจอกหูหนู เพื่อนำมาใช้ทดแทนโอเอซิสทั่วไปที่ผลิตจากพลาสติก สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยอง จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาความสามารถในการอุ้มน้ำของพืชน้ำเพื่อพัฒนาโฟมธรรมชาติค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อสร้างโอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ สอง เพื่อทดลองและศึกษาพืชน้ำที่ทำให้โอเอซิสมีประสิทธิภาพมากที่สุด สาม เพื่อสำรวจความพึงพอใจหลังใช้งานโอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติ มีสมมติฐานคือโอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติที่เป็นพืชน้ำชนิดผักตบชวา น่าจะสามารถกักเก็บความชื้นและรักษาความสดของดอกไม้ได้จริง และผู้ใช้งานมีความพึงพอใจในระดับมาก ขอบเขตการศึกษา ประชากร และกลุ่มตัวอย่างในการศึกษา คือร้านจัดดอกไม้ในเขตอำเภอนิคมพัฒนา ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น ชนิดของพืชน้ำที่ใช้ทำโอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติ ตัวแปรตาม ความสามารถในการรักษาความสดของดอกไม้ ตัวแปรควบคุม ชนิดของดอกไม้ สภาพแวดล้อมที่ใช้ศึกษา ระยะเวลาในการศึกษา ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิยามศัพท์เฉพาะ โอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติ คืออุปกรณ์สำหรับจัดดอกไม้ที่สามารถคงความสดของดอกไม้ไว้ได้ โดยไม่ต้องลงดินหรือใส่ภาชนะที่บรรจุน้ำ โดยอาศัยคุณสมบัติของพืชที่สามารถอุ้มน้ำได้ดี และส่วนประกอบอื่นๆ รวมถึงธาตุอินทรีย์วัตถุ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถสร้างโอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ สอง พืชน้ำที่เลือกมาหลังจากทำการทดลองมีประสิทธิภาพดีที่สุด สาม โอเอซิสจัดดอกไม้จากธรรมชาติ สามารถใช้ทดแทนโอเอซิสทั่วไปได้
และในส่วนของการออกแบบการจัดสร้างโครงงานและวิธีการดำเนินงานของสูตรแรก มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ผักตบชวา จอกหูหนู ต้นจอก แป้งมันสำปะหลัง พีทมอส ดินเหนียว ขี้เลื่อย เครื่องปั่น เครื่องชั่ง ฟิวเจอร์บอร์ด เทปกันน้ำ และคัตเตอร์ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการดำเนินการค่ะ หนึ่ง นำฟิวเจอร์บอร์ดมาตัดให้พับได้เป็นกล่องขนาดกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตร ยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร จำนวน หก กล่องค่ะ จากนั้นนำพืชทั้งสามชนิดมาหั่นหรือฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อนำพืชที่หั่นหรือฉีกแล้วนั้นนะคะ เราจะนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนำพืชที่ปั่นแล้วไปบิดน้ำออกในผ้าขาวบางค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะต้มแป้งมันสำปะหลังผสมกับน้ำคนจนแป้งเหนียวค่ะ เพื่อเป็นกาวจากธรรมชาติค่ะ หก ผสมพืชที่ปั่นและแป้งมันสำปะหลังที่ต้มแล้ว ขี้เลื่อยและพีทมอส คนให้เข้ากันค่ะ เจ็ด ทำการทดลองอีกแบบโดยทำตามขั้นตอนที่กล่าวมา แต่พืชที่ใช้ผสมจะไม่นำไปปั่นค่ะ
ต่อมานะครับจะเป็นการออกแบบการจัดสร้างโครงงานและวิธีการดำเนินงานสูตรใหม่นะครับ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีแม่พิมพ์ พีทมอส เพอร์ไลท์ ใยมะพร้าว จอกหูหนู แป้งมันสำปะหลัง และขุยมะพร้าวครับ โดยวิธีการดำเนินการนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำจอกหูหนูมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ และปั่นให้ละเอียด ขั้นตอนที่สอง นำพืชที่ปั่นแล้วไปบิดน้ำออกในผ้าขาวบาง ขั้นตอนที่สาม นำใยมะพร้าวมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนที่สี่ ผสมพืชที่ปั่น ขุยมะพร้าว ใยมะพร้าว และพีทมอสให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ห้า นำแป้งมันสำปะหลังที่ต้มสุกแล้วมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ขั้นตอนที่หก เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ให้นำมาอัดลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ขั้นตอนที่เจ็ด เมื่ออัดจนแน่นแล้วให้แกะออกจากแม่พิมพ์และนำไปตากให้แห้ง เพียงเท่านี้ก็เป็นการสำเร็จสำหรับการทำโฟมจัดดอกไม้สูตรใหม่แล้วครับ
ผลการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง ทดสอบโดยการนำพืชทั้ง สาม ชนิด มาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป โดยจะสังเกตความสดของดอกไม้เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทดสอบพืชทั้ง สาม ชนิด ได้ผลดังตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ทดสอบโอเอซิสได้ผลดังตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ตอนที่ สอง ทดสอบโดยนำพืช หนึ่ง ชนิด มาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป โดยสังเกตจากความสดของดอกไม้ในที่ร่มและที่แจ้ง เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง การสังเกตพืชชนิดจอกหูหนู ในที่ร่มเป็นไปตามตารางที่ หนึ่งจุดสอง การสังเกตโอเอซิสในที่ร่มเป็นไปตามตารางที่ หนึ่งจุดสอง การสังเกตพืชชนิดจอกหูหนูในที่แจ้งเป็นไปตามตารางที่ หนึ่งจุดสาม การสังเกตโอเอซิสในที่แจ้งเป็นไปตามตารางที่ หนึ่งจุดสาม ตอนที่ สาม ทดสอบโดยการนำโอเอซิสสูตรใหม่มาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป โดยจะสังเกตจากความสดของดอกไม้ในที่ร่มและที่แจ้งเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผลการทดลองเป็นไปตามตารางที่ หนึ่งจุดสี่
ลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปผลการทดลองค่ะ ตอนที่ หนึ่ง ทดสอบโดยการนำพืชทั้ง สาม ชนิด มาศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป จากการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่า โอเอซิสจากดอกไม้จากธรรมชาติสามารถใช้งานได้จริงตามจุดประสงค์ และจำนวนชั่วโมงที่โอเอซิสให้ความชุ่มชื้นต่อดอกไม้นั้นมีความเหมาะสมค่ะ พบว่าผู้ใช้งานมีความพึงพอใจในโอเอซิสจากจอกหูหนูมากที่สุดร้อยละ หกสิบแปด พึงพอใจโอเอซิสจากต้นจอกร้อยละ สี่สิบสาม และพึงพอใจโอเอซิสจากผักตบชวามากที่สุดร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ และการทดลองตอนที่สอง ทดสอบโดยการนำพืชหนึ่งชนิด มาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป ทดสอบโดยการสังเกตความสดของดอกไม้ในที่ร่มและที่แจ้ง เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่าโอเอซิสจากดอกไม้จากจอกหูหนู ให้ความชุ่มชื้นต่อดอกไม้ทั้งในที่ร่มและที่แจ้งนั้นมีความเหมาะสมค่ะ พบว่าผู้ใช้งานมีความพึงพอใจในโอเอซิสจากจอกหูหนูมากที่สุดร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ และการทดลองตอนที่ สาม ทดสอบโดยการนำโอเอซิสสูตรใหม่ มาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับโอเอซิสทั่วไป ในการทดสอบโดยการสังเกตความสดของดอกไม้ในที่ร่ม และที่แจ้งเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่า จอกหูหนูปั่นให้ความชุ่มชื้นแก่ดอกไม้ในที่ร่มได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และในที่แจ้งได้ ห้าสิบสี่ ชั่วโมง ส่วนโอเอซิสจากท้องตลาดให้ความชุ่มชื้นได้ สามสิบ ชั่วโมงค่ะ
กลุ่มการศึกษาความสามารถในการอุ้มน้ำของพืชน้ำเพื่อพัฒนาโฟมธรรมชาติ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ